มันเบรกกลางอากาศได้นะเพิ่งเห็นในอาม่านะ ออกไปทางซ้ายออกไปทางซ้าย นะ แล้วก็ตรงไป
เนินข้างหน้านี่แหละที่จะเจ๊ง
นั่นแหละตรงไปนั่นแหละ
โอเคครับ เอาละครับมันจะพุ่งมาด้วยความเร็วสูง
มีหินข้างหน้านะ
หิน เรามาเหด้วย ว้าว
รถลอยได้ <laughs> เค
จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
โอเคเราหยุดเดินนี้ดีกว่าเนาะ
ไม่เราหยุดเรือก่อนว่ามันเยอะถ้าไม่เยอะเราก็
ซิบิโล
เนี่ยข้างล่างอะนะข้างล่างอะนะ
ไม่ทันแล้ว
จอดจอดจอด
ยิงมันแล้วครับ
โอ้ย
แม้แต่
หนึ่งหน่วย ไม่ใช่หนึ่งสควอต
ท่าจอดนี่ ก็ต้องเท่ครับ
หาที่หลบก่อน
โหจริงๆเอารถแหกเข้าไปชน4ตัว5ตัวแล้วดับหมดเลยนั่นน่ะ
งั้นพวกคุณอยู่นั่นนะผมจะเอารถแท็กก็ไปชน
โอเคเดี๋ยวผมคอยยิง กดข้างนอกฮะ
ผมจะชนไปที่รั้วนั่นเลยนะอาซิบิโลเดี๋ยวก็ได้ช่วยยิง MG ให้หน่อยไม่งั้นผมตายก่อนโดนมันชนแน่นอน
ไม่มี MG ไม่มี MG ครับ
ไม่จะยิงไอ้ปืน MG ฮะ
พี่มี MG เหรอ่ะ
มันมีป้อมปืน MG ไง
ไอ enemy outpost มันจะมี
อ๋อ
MG อยู่
เดี๋ยวยังไม่ประจำตำแหน่งแป๊บนึง
พี่เห็นว่าผมไม่เห็นกล้องปืน MG แต่จริงนะ
เดี๋ยวนี้ไปอยู่ทางซ้าย จะได้เห็นหมด
ในป้อมไม่มีใครปะวะถ้าผมไม่เห็นใครในป้อม
คนพร้อมนะผมกำลังจะเข้าหมู่สู่โหมดฟาสไฟนะครับตอนนี้โอ้ย
เดี๋ยว
พร้อมยังทุกคน
ไม่มีที่กำบังวะ
เร่งเครื่องรอแล้วเนี่ย ตามจริงมาอยู่ที่หินที่ผมอยู่ <laughs> ก็มีที่กำบังนะ งั้นผมไปพี่กิตไปแล้วนะ
พร้อมพร้อมพร้อม
เอาไปบินรู้เลยไปแล้วโอ้ย โอ้
ตาย
ไอ้วอสัน ว้าว
MG ดาวหนึ่ง
ไม่เห็นเท่าไหร่วะคน ไม่ดาววะ
อ้าวชิบหายแล้วไม่กิน
BATTLE มาช่วยกัน
อะไร อ้าวดาวอีก แล้วผมไม่ใช่หมอนะเว้ยผมจะรักษาได้อะ
วิกกี้อดทนเข้าไป ในกระเป๋านี่มีไอ้นั่น medkit
กีดครับผมไปเกิดกลาง <laughs> สนามบินเลย
โชคดี มัน revive ได้ไหม มัน revive ได้
ได้ ผมเอากล่องนี่พี่มาแล้วไง แป๊บนึงเฉยๆผมเอากล่องคืนก่อน
โอ้วิ่งเดี๋ยวผมจะว่ายน้ำไปหานะตัว
เอาไปเดี๋ยวละ เคลียร์น่าจะเคลียร์ละเข้าไปแล้วนะ
ระวังป้อม MG ทางซ้าย
ยังถ้าสมมติเคลียร์มันจะขึ้นเลยไม่ว่ามันจะเคลียร์ระวังด้วยระวังด้วย อะไรมันระเบิดนักหนาวอะไรสนามบินนี่ไม่เข้าใจจริง
ที่นี่ด้านนอกเขาหน่อย
ระวังมันไม่ขึ้นอ่ะ ไม่ไงเห็นแล้ว ดาว
เรียบร้อยเคลียร์แล้วเคลียร์หมดแล้ว
ไป
อู้เงิน ต้องถึงก่อน พี่แบ๊กนั่งเก็บปืนวิ่งคิดดู
ไปกันบ้าง เฮ้ย
เฮ้ยเอ
เฮ้ยเอนี่เก็บไปเลย ของดีมาก
อันนี้เก็บสิเนี่ยเงินตรงเนี้ยตรงขาวเนี่ย โอ้มีแต่สตาร์แน็กว่ะต้องเปลี่ยนปืนอ่ะ ปกติมันต้องมีกล่องปืนให้ดีวะ โอ้นี่ไง เจ้ากระบอกนี้แหละ ที่ข้าต้องการ พี่เก็บระเบิดควันในตัวมันได้นะ
นี่ไม่เอานี่เหรอ ข้างหลังเนี่ย
อะไรอะ
ไปเถิด
แป๊บนึง เอาอะไรพี่
ไม่เอาใช่ไหม ตรงเนี้ย
อะไรอะ
เห็นแล้วจะร้องวาก
นะ เฮ้ยกล่องเอ้ย มันก็ปืนเดียวกันน่ะ อันนี้มีรีสโคปดีหน่อย เฮ้ยที่เก็บเสียงนี่ก็มีแล้วขาตั้งต้องการขาตั้ง เฮ้ยเอากระเป๋าใหญ่มาดีกว่า กระเป๋ามัน
มีลูกเอนี่อีก4ลูกนะ
ตอนนี้มีลูกเอแล้วอ่ะ
ในนี้ในกล่องฟังนี้
คือสนามบินนี่ไม่ว่าวันไหนวันไหนนี่คนก็เพียบตลอดเลย
ลูกไหนวะ นี่มัน AT ไม่สายนี่หว่าไม่ใช่ A กรรม
ไม่มันมีลูกเออะลูก
ไหนๆก็มีเอทีพิซซ่าแล้วทำไมเอามันนี่ชิปเมนต์นะหรือว่าอะไร
ไททัน AT มิสายนี่หว่า ต้องเอาลูกอะไรไปต้องเอาลูกมันไปไหมเหรอ
ลูก AT นี่ออกมาแล้ว BATTLE พกอยู่หลังคืออะไร
AT
อ่ะ นี่ ไม่นี่พกไปแล้วไง
เฮ้ยนี่มัน AT ขนาดมินิเหรอวะ มันใช้ลูก AT เนี่ย
ที่สุดเราก็ครบชุด
เอ้ยทำไมผมไม่เปลี่ยนไอ้นี่วะชุดเกราะเออ
เดี๋ยวแป๊บเอารถมาเอาของ
รู้สึกว่ารถมันระเบิดเลยไม่ใช่ครับวันนี้
ไม่ระเบิด
ไม่ระเบิดโอ้
ไม่ก็วิ่งผ่านไปเหมือนโดนยิงผ่านกระจกตายเฉย
พระเจ้าสุดยอด
โอ้โหรถผุนเลยเว้ย
มีคนมา
ตรงไหน
ใครมาวะอ้าวรถนี่วะ <laughs> หลอนหลอน ได้ยินเสียงรถ
เจ้า repair kit ก็ไม่ได้ BATTLE มี repair kit อ่ะ มาซ่อมรถหน่อยดิ
เอาทำอะไรซ่อมรถเหรอ เฮ้ยนั่นกระเป๋าเงินคุณมิวกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่เก็บไปแล้ว
เดี๋ยวเราทำภารกิจ stealth อยู่ครับเรามาหนึ่งตอนนี้ไปอยู่ใกล้กับไอ้คนที่มัน สุดจะ stupid อย่างนี้เลย
ได้แค่เนี้ย
เออดีขึ้นเยอะ
ไอ้กล่องนี่มันอะไรวะน่าจะเก็บพวกน้ำมาได้
ป่ะ
ใครมีรถมีรถที่ช่วยขับมารถไปรับหน่อยเถอะขอร้อง
เฮ้ยได้อีกนี่ว่ะ
ก็เป็น engineer ไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้นี่มัน repair อันใหญ่ไงนี่มันเหมือนมี option repair ขึ้นมาอีกอัน ไม่ทันได้ดูแล้วมั้ง อายี่ไม่เอี่ยม
เย้
เหมือนเพิ่งออกมาจากเนี่ย เอาจาก แต่ละศูนย์ใช่ไหม
โชว์รูม
โชว์รูมเรียกโชว์รูม เราไปไหนกันสโตร์แล้วไหนเราก็รวยละ
อย่าเพิ่ง heavy money ที่เมนก่อนอย่าเพิ่ง เฮ้ยอย่างนั้นนี่ไปอยู่แถวๆคันสโตแล้วไปยึดให้หน่อยเดี๋ยวจะไปเกิด เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนแต่ผมก็ตายไปเกิด
พี่จอดตรงกังหันพัดลมไอ้กังหันลมข้างหน้าพี่ ใช่ปะ
อ่า
เฮ้ยมันไม่มีกล้องนะใช่ปะไอ้ตัวเมื่อกี้เนี่ยผมลืมโดกล้อง เราจอดดูลาดราวก่อนพี่เบอร์มี AI มีอะไร
โอ้รถถัง
ไหน อยู่นู่น อ๋อ
เอาเลยอย่าไปกลัวมันรถถัง
ยิงเลยนะ
ไหนรถถังอยู่ไหน
มีแค่สองคันเอง
โอ้เห็นแล้วมันไปแล้วพี่แบ๊
ไปหลังเนินเขาแล้ว
มันเคลื่อนที่ไปแล้วตามจุดนี้นะ เราเข้าไปยึดได้ตอนเนี้ย บูฟอร์อยู่แคมป์โลแกนเอาว่ะมันต้องยิงแน่เลย ไปพี่เรารีบเข้าไปยึดเลยดีกว่า
ไปไป
ดูผมวิ่งเข้าไปแล้วกัน
ซูมดูก่อนว่ามีใครอยู่
เฮ้ยผมเจอรถแล้วผมไป
เงียบอยู่ ผมต้องเล็งอยู่ตรงกลางสโตร์
กลางถนนมีตัวหนึ่ง AI
ตรงไหนกลางถนนตรงไหน
เมื่อกี้มาเกิดมา
เฮ้ยพี่กิตไปหาที่ปลอดภัยเดี๋ยวผมขับรถไป ผมเจอรถที่มันดีมากครับตอนนี้เต็มหมดเลย
3 นาทีเริ่มยึด
เสียงปืนสั่นมาก
พี่กิตครับผมรู้สึกว่าผมเจอศัตรู
เฮ้ยพี่รถหุ้มเกาะพี่
ทิศ
ไฟเรา น่าจะเป็นดรอป
<laughs>
ตรงนี้ตรงผมนะ เดี๋ยวไม่ใช่รถหุ้มเกาะธรรมดาเห็นป่ะพี่ขึ้นเขาไปแล้ว เห็นป่ะ
เดี๋ยวขึ้นมาแล้วนี่ยา
รถใครวะ
เดี๋ยวขั้นไหนวะผมก็ขึ้นเขาเหมือนกันว่ะ
ที่เห็นเป็นมิลกี้นะ ทิศบอกทิศเด็
เซาท์อีส
ครับตำแหน่งผมโดนไล่ตีมาอยู่ครับอย่าเพิ่ง
ไปแล้วล่ะหลังเนินแล้วล่ะ กว่าจะบอก วิกกี้อยู่ไหนไม่ใช่คนละคิดเลย
ก็เมื่อกี้ไม่บอกทิศ
ตกใจ
มันมีสองคันไงอีกคันหนึ่งไล่อีกคันหนึ่งมันไล่มาข้างหลังไงส่วนมิวกี้กำลังวิ่งหนีมาอยู่
มันอยู่ข้างหน้าพี่ไม่เห็นเหรอ มันอยู่ข้างหน้าพี่ไม่เห็นเหรอเมื่อกี้เนี่ย
ไม่มีนะ
เบลเลอร์เลยไปแล้วหลังเนินนุ่น น่าจะคน ก็เดินขับดูจากการขับแล้ว มันกดไลน์ล็อกนะพี่
กดที่
นี่มันน่าจะเป็น AA มากกว่าทำไมเป็น AT วะ
มีกระสุนปืนอะไรไม่รู้อยู่นี่
ใช่น่าจะเป็นรถคนที่ทิ้งเอาไว้ หรือ MG มีคนพี่มีคนมีคนมีคน กูบานเลยไม่ธรรมดา
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
มีขาตั้งโอ้ยตายหายเลยยิงหนัก มันจะเหมือนทำไมวะ
เดี๋ยวพวกกล่องปืนที่หายไปไหนหมดแล้วเนี่ย
เอามาแล้ว
นี่คือเอาไปหมดแล้วโอ้โน
เออ
หนึ่งกำลังเอา MG ไปให้
แป๊บนึงนะยิงอยู่ ผมหามุมยิงอยู่
มาเถิด อะไรเนี่ย
อะไรนะฮัลโหลเหรอ
ทำไร
หามุมยิงอยู่เนี่ย
ยิงอะไรนี่โดนยิงอยู่เนี่ย
หามุมยิงอยู่กระจายจากพี่เดี๋ยวก็ตายหมู่เมื่อกี้อีกอะ ผมวิ่งหามุมยิงอยู่เนี่ยจะยิงตรงไหน
วิ่งไปแล้ว
ผมไม่ได้ใช้ไรเฟิลไงพี่ผมใช้ marksman
ผมนี่ถอยนะฮะ
วิ่งไปทางไหนพี่
ไม่รู้แล้ว โดนยิงกดหัวเงี้ย
ผมโดนยิงแล้ว
นี่จะเอา machine gun อยู่ไหมครับตอนนี้ แต่ว่าอะไร ผมจะไปอยู่บนนั้นเดี๋ยวผมดูให้ครับ
อ๋อข้างบนเห็นไล่ละ